มีตรงที่ร้าวนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิว กลับมาอีกแล้วนะครับผมเย่สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่เลยครับผม กับบันได Candy Toy นะครับโชโดเอ อุรุตุรมอนนะครับผมนี่นะครับผม ผมไม่แน่ใจมันเรียกว่าโชโดหรือชูโดนะครับผมมันสะกดด้วยตัว C เนาะนะครับมันทุกครั้งในโชโดมันจะเป็นตัว S ใช่ไหมครับผมนะครับก็สำหรับชุดนี้นะเพื่อนๆนะเป็นอุรุตุรมอนนะครับผมเป็นอุลตร้าแมนนะครับ เซตเดลต้า smash นะครับกับอุรุตุรมอนเอสหรืออุลตร้าแมน A ของเรานะครับพร้อมกับ part เสริมนะครับในชุดของเขา นะครับวันนี้เนี่ยครูมวลจะเอา รูปแบบงาน Candy Toy อีกหนึ่งชุดนะครับจากก่อนหน้านี้ก็จะเคยทำที่เป็นรีวิวของ คาเมนไรเดอร์เนาะนะครับวันนี้นะครับข้ามมาเล่นของอุลตร้าแมนบ้างนะครับก็สำหรับชุดนี้นะเพื่อนๆนะรู้สึกว่าเขาก็มีมากันมาตั้งนานแล้วนะครับผมแต่ผมไม่ค่อยได้สนใจอะไรเท่าไหร่นะครับผมก็มันเมินกันไปนะครับเห็นมันผ่านตานะครับแต่ก็ไม่ได้อะไรมากทีนี้พอเรามาอินกับมดแดงแล้วเนี่ยนะครับผมทีนี้เนี่ยอีกสิ่งอย่างหนึ่งที่ต้องตามมาคืออุลตร้าแมนนะครับมันไม่มีไม่ได้ <laughs> ก็เลยแบบว่าไปดูรีวิวไปดูพวกบรรดาภาพโปรโมทนะครับก็เลยโดนตกนะครับก็เลยโอ้ยตายแล้วสวยจังเลยนะครับผมก็เลยแบบ ลองดูสักตัว2ตัววะนะครับลองดูซิว่ามันจะ work ไหมทีนี้ผมก็เลยไปหาในกลุ่มนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับก็ไปเจอนะครับ ในกลุ่มเหมือนเดิมครับผมก็กลุ่ม ซื้อขายนะครับโชโดนะครับคาเมนไรเดอร์แล้วก็พวกบรรดากลุ่มของอุลตร้าแมนนะครับผมแล้วก็มีพี่พ่อค้าท่านหนึ่งนะครับที่ปล่อยในราคาที่น่ารักและมิตรภาพนะก็เลยทักไปถามพี่เขาว่าตัวนี้แบบนี้มีไหมราคาเท่าไหร่แล้วพี่ก็ตอบมาว่าโอ้โหราคานี้ผมก็เลยจัดมานะครับผม ก็เลยจัดมา2ตัวนี้พร้อม part เสริมนะครับผมจริงๆผมซื้อเจ้าทริกเกอร์มาด้วยนะครับแล้วก็เจ้าทีก้าด้วยเดี๋ยวแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ผมเอาเจ้า S นะครับกับ Z ก่อนนะครับผม ก็ กล่องตัวนี้เนี่ยสนนราคานะครับผมกล่องละนะครับผม150นะครับผมว่าน่าจะถูกที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยเจอมานะครับผมว่าไปเจอที่คลองถมเนี่ยมันยัง200นะผมว่าคลองถมไม่ถูกละจริงๆ200ผมว่ามันก็ถูกนะเจอ150นี่ผมนี่ นะครับรีบคว้าไปเลยนะครับก็เลยแบบจัดชุดนี้มาแต่ผมไม่ได้ซื้อทั้งชุดนะเพื่อนๆนะครับผม มีเกือบทุกตัวในเซตนี้แต่แค่ว่าเว้นเพียงแค่ทีก้าร่างสีทองที่ผมไม่ได้ซื้อมาเพราะผมไม่รู้ผมจะซื้อทีก้าร่างสีทองมาทำไมนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูแพ็กเกจกันนิดนึงนะเพื่อนๆนะโอ้โหแพ็กเกจเขาสวยงามมากๆนะเพื่อนๆนะครับผมแพ็กเกจนะครับทำมาได้ดูดีเลยนะครับสวยงามนะครับผมสีสันสวยงามและการสกรีนดีมากนะครับผมอันนี้เป็นมือหนึ่งด้วยนะครับก็ยิ่งแบบแหมกล่องคมวิ่งเลยนะครับผมชอบแพ็กเกจเขาจังเลยนะครับมันจะต่างกับงาน chodo ของไอ้คาเมนไรเดอร์นิดนึงนะครับอันนี้มันจะมี detail อีกแบบหนึ่งซึ่งก็เท่ดีนะครับรวมถึงฟอนต์ตัวอักษรด้วยที่เป็นพวกคำว่าไอ้อุลตร้าแมนหรือว่าคำว่าไอ้ chodo อะไรของเขาเนี่ยนะครับผมเฟี้ยวดีชอบนะครับผมด้านหลังนะครับก็สวยงามนะครับมันก็สอนมีแอคท่านู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับส่วนในกล่อง part เนี่ยนะครับเขาบอกว่าไอ้กล่อง part เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกล่อง part จะแพงกว่ากล่องตัวด้วยนะพี่พ่อค้าเนี่ยเขาย้ำนะครับผมว่ากล่อง part เสริมราคามันจะแพงกว่าตัว ผมก็เอ้ยทำไมมันถึงแพงกว่าตัวนะครับผมเพราะผมมองว่ามันก็เป็นแค่ part เสริมอะเนาะแต่พอมานั่งนึกนะเพื่อนๆนะนะครับพอเป็นอุลตร้าแมนรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับเขาจะมีพวกอุปกรณ์มีเครื่องมีดาบมีอะไรเขาซึ่งแบบมันก็ควรจะต้องมีอ่ะผมเลยอ่ะงั้นก็จัดมานะครับตอนแรกผมว่าจะไม่เอาเลยนะตอนแรกพี่เขาขายกล่องละ200นะครับผมก็ลังเลใจนะแต่พอพี่ก็บอกอ่ะงั้นลดให้ราคาเท่ากับผมอ่ะงั้นก็จัดมาลุยมานะครับผมโอ้โหว่า ชุดนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับผมโอเคเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวเราจะไป unbox กันนะครับเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับว่าพอแกะออกมาแล้วเนี่ยนะครับอุลตร้าแมนนะครับเซตในร่างของไอ้เนี่ยร่างทรงพลังเขาเนี่ยกับอุลตร้าแมน S ของเราเนี่ยนะครับจะเท่และจะหล่อขนาดไหนนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวขอไปแกะก่อนนะครับผม ปิ๊งปิ๊ง มาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ย เป็นยังไงล่ะครับเพื่อนๆโอ้โห ตาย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  นะครับผม สวยงามมากๆครับเพื่อนๆครับผมกับงาน chodo A นะครับหรือว่า chodo ultraman ของเรานะครับผม แม่งาน Candy Toy ชุดนี้นี่เอาเรื่องนะเพื่อนๆนะครับผมเฮ้ยแจ่มไปเลยเพื่อนๆคือผมไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้ นะครับตอนแรกผมก็รู้สึกว่าผมก็เมินๆมันไปแหละนะครับแต่พอนะครับ แกะถุงเอามาประกอบเอามาขยับ เอามาเล่นเอามาแอคท่าเพื่อนๆจ๋าเรียบร้อยนะครับผมโดนตกไปแบบ ชนิดที่แบบว่า หลังจากนี้ถ้ามีงานรูปแบบของงาน chodo รุ่นไอ้รุ่นนี้ไอ้รุ่น A เนี่ยนะครับ ถ้ามีออกมาอีกเนี่ยผมคงต้องเอาหมดเลย นะครับผมคงต้องเอาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโชวะหรือว่าจะเป็น New Gen นะครับหรือว่าจะเป็นพวกเฮเซใช่ไหมรู้สึกว่าผมอยากจะเก็บนะครับกับงานอุลตร้าแมนรูปแบบแบบนี้เอาไว้ซะแล้วนะครับผม แต่ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนอย่างนี้ครับแล้วก่อนเนี่ยผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอินกับงานจุดขยับเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเคยเล่นของ Figuarts เนาะ พอผมเล่นแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์ผมเท่าไหร่ นะครับก็เลยแบบเฉยๆกับมัน เหมือนงานชุดเนี้ยแรกๆที่ออกมาผมก็เฉยๆเลยนะผมรู้สึกว่าผมไม่อะไรกับมันเลยนะครับเพราะว่ามันคล้ายๆกับ Figuarts ย่อส่วนไงนะครับผมแต่พอมาเจอไอ้ชุดเนี้ย นะครับไอ้ชุดเนี้ยไอ้ที่เป็นชุดใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือชุดไอ้อะไรนะไอ้ คอนเซปต์ A อะไรของเขาเนี่ยนะผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันสวยการลงสีมันสวยตาใส แล้วก็การขยับรู้สึกว่าจะมีมากกว่าชุดเก่าๆถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมรู้สึกว่าเอ้ย เรียบร้อยเลยผมโดนตก เรียบร้อย นะครับผม <laughs> ตาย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 เพื่อนๆแต่มันสวยจริงๆนะครับผมเชียร์เลยนะสำหรับชุดนี้นะครับผมโอ้แต่ที่แน่ๆคือถ้าออกมาเนี่ยถ้าออกมาอีกเนี่ยนะครับผมก็คงจะต้องจัดมาแน่นอนนะครับผมรู้สึกโชคดีจังเลยที่ซื้อมานะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวคุณมวลนะครับขออนุญาตนะครับพูดถึง detail นิดนึงนะครับสำหรับ2ตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมขอเริ่มจากอุลตร้าแมน S หรือว่า A ของเราก่อนนะครับผม แวบ ก็สำหรับอุลตร้าแมน A นะเพื่อนๆนะครับ ก็มันจะเป็น ผมจะพูดว่ายังไงดี detail รายละเอียดต่างๆนะครับงานปั้นของเขาเนี่ยเขาปั้นออกมาได้โอเคนะครับผมแล้วก็งานสีนะครับในส่วนที่เป็นสีเงินสวยมากๆนะมันเงินสว่างเงาดีจังเลยนะครับผม และส่วนที่เป็นดวงตาก็เป็นตาใสด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเพื่อนๆถ้าใครดูรีวิวผมมาบ่อยๆจะสังเกตว่าผมจะซีเรียสเรื่องของการแบบปั้นหน้านะครับว่าหน้าจะสวยไหมหน้าจะหล่อไหมนะครับตัวนี้นะเพื่อนๆนะหน้าอุลตร้าแมน A สวยมากๆนะครับหน้าหล่อเลยคือเหมือนอุลตร้าแมน A เลยนะครับมีความคมชัดนะครับแล้วก็ปั้นออกมาได้แบบ work เลยชอบ มันต้องอย่างนี้สินะครับผมมันต้องแบบนี้โดนใจครูมวลนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ เรื่องของการลงสีก็ดีนะครับ ในภาพรวมดูโอเคนะครับแต่เพียงแค่ว่าด้านหลังเนี่ยนะครับเขาไม่ลงสีมานะครับมันก็จะทิ้งเป็นสีพลาสติกเอาไว้เลยก็เท่านั้นเองนะครับส่วนต่างๆก็ลงสีได้โอเคมากๆนะครับ แต่มาตรงไอ้ตรงขัดใจตรงเป้านิดนึงเนี่ยนะครับมันจะเป็นเป้าเทาๆ <laughs> จริงๆไอ้ตรงที่เป็นข้อต่อตรงนี้เนี่ยนะครับไอ้ตรงข้อต่อไอ้ตรงต้นขาเนี่ยเขาไม่ลงสีมันไงมันก็เลยทำรู้สึกว่าอ้าวทำไม อุลตร้าแมน A มีเป้าสีเทาแบบนี้วะ <laughs> นะครับผมแต่ก็อย่าไปจุกจิกขนาดนั้นเลยครับกับราคาแบบนี้เนาะแต่ในภาพรวมแล้วเพื่อนๆนะ ผมเชียร์เลยครับ เพื่อนๆต้องโดนสำหรับสายอุลตร้าแมนนะครับผมเชียร์เลยชุดใหม่ แต่ว่าชุดเก่าเนี่ยผมมองมันไม่ค่อยสวยแล้วนะครับผมคงมาเริ่มเก็บชุดใหม่ดีกว่าเพราะรู้สึกว่าจุดขยับจะดีกว่าเนี่ยเห็นชัดเจนในตรงที่เป็นส่วนที่เป็นเอวเนาะนะครับผมจะมีจุดขยับที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วพอมัน action แอคท่าได้มันมากๆแล้วก็มีมือมาให้เปลี่ยนเยอะมากๆนะเพื่อนๆนะมีมือที่เอาไว้ปล่อยแสงด้วยนะครับคือมือที่ part ปล่อยแสงเนี่ยเขาแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีไอ้ part เสริมที่เป็นมีดใช่ไหมครับเป็นเหมือนกับเป็นดาบต้องเรียกคำว่าดาบเลย ดาบของอุลตร้าแมนเองนะครับผมจำไม่ได้ว่ามันปรากฏในซีรีส์ในช่วงไหนนะแต่ว่าจำได้ว่ามันมาโผล่ในซีรีส์ของอุลตร้าแมนเซตนะครับผมในตอนที่มาช่วย อุลตร้าแมนเซตต่อสู้กับไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดบาราบ้านะครับผมก็มองว่า แจ๋วไปเลยนะครับผมแล้วก็มือของเอเนี่ยนะครับแถมมาเยอะมากๆนะครับแถมมาเยอะนะครับผมทีนี้ขอพูดถึงเรื่องจุดขยับนิดหนึ่ง เพื่อนๆจุดขยับนะครับมันเป็นงาน action figure ผมมองว่าน่าจะเต็มตัวเลยนะเพราะว่ามันขยับได้แบบเมามัน เนี่ยมันทำท่ามันบิดมือบิดแขนเอี้ยวเนื้อเอี้ยวตัวได้เยอะมากๆนะเพื่อนๆนะครับผมซึ่งแบบเฮ้ยดีจังเลยนะครับแล้วในสเกลแบบเนี้ยมันเป็นสเกลเล็กมากๆอ่ะแต่ทำให้มันขยับแล้วมัน detail ดีขนาดนี้ผมว่ามัน ไม่ธรรมดาผมว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมก็เพื่อนๆก็ลองคิดดูขนาดผมเป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องจุดขยับอ่ะงานจุดขยับอ่ะ แล้วผมก็ไม่ค่อยที่จะชอบเลยนะผมกลับชอบมันอ่ะคือหลงเสน่ห์มันไปเลย คิดเอาละกันนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบแปลกดีนะครับผมรู้สึกว่าผม happy กับงานอันเนี้ย แล้วเพื่อนๆจ๋าในขณะที่ผมกำลัง ประกอบเขาเนี่ยนะครับตัดไอ้ที่มันจะต้องตัดออกจากแผงนะนะครับตัดมือออกเอามือมาสวมเอามือมาเปลี่ยนเอามือมาใส่เนี่ย เพื่อนๆเชื่อไหมด้วยความฟินของผมอะผมถึงกับฮัมเพลงอุลตร้าแมนเอไปด้วยเห็นไหมเนี่ยที่เขาเรียกว่าความฟินนะครับมันความฟินจริงๆเพื่อนๆมันฟินมันอินแบบอย่างเงี้ยเนี่ย feel นี้เลยนะครับเป็น feel ที่กูโมนั้นต้องการมากๆนะครับโอ้โห สำหรับอุลตร้าแมนโชว่าแบบนี้อยากให้ทำออกมาให้ครบทุกตัวเลยนะจะดีมากนะครับผมโดยเฉพาะทาโร่นะครับหรือว่าอุลตร้าแมนเออุลตร้าแมนเลโออุลตร้าแมนแจ็คแต่รู้สึกว่าเลโอจะทำออกมาแล้วนะครับผมในชุดใหม่ใช่ไหมซึ่งผมก็ pre ไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ฮ่าฮ่านะครับผม โอ้ยอยากให้ทำมาครบๆเลยไม่ว่าจะเป็นโซฟี่นะครับอุลตร้าแมน1อุลตร้าแมนแจ็คแบบนี้ทำออกมาเลยนะครับผมในยุคใหม่ผมว่ามันสวย แต่ถามว่าชุดเก่าๆก็โอนะเพื่อนๆนะมันก็ใช้ได้แหละแต่ว่าผมมองว่าถ้ามาเทียบกับตัวเนี้ยผมมองว่าตัวเนี้ย work กว่าดีกว่าแน่นอนนะครับผม อ่ะโอเคครับ ทีนี้เราก็มาพูดถึงอุลตร้าแมนอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมไปจัดมานะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นอุลตร้าแมนอะไรนะเซตใช่ไหมครับ ในร่างของ beta smash นี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งร่างของอุลตร้าแมนเซตที่ผมมองว่า โคตรเท่เลยนะครับ เพื่อนๆคือมันเป็นอุลตร้าแมนที่ ไม่รู้ว่ะผมชอบการดีไซน์เขาอ่ะมันมีความผสมผสานที่แบบว่า ทั้ง ความเป็นโชวะด้วยนะ ผมมองว่าเฮ้ยมันเท่มากเลยนะครับสำหรับร่างนี้นะ ผมชอบนะครับผมก็สำหรับตัวนี้นะครับ เพื่อนๆดูความกำยำของเขานะครับซิกแพคนี่ชัดเจนมากๆนะครับผมอันนี้คืองานอุลตร้าแมนหรือว่าเป็นงานมาเวลดีเจนเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าโอ้โห กล้ามเนื้อนี่แบบมาปึกมากนะครับผมแล้วก็เป็นงานปั้นที่ออกมาที่ work มากๆนะเพื่อนๆนะก็ปั้นออกมาได้สวยนะครับผม detail รายละเอียดต่างๆนี่โอเคเลยนะครับผมแจ่มไปเลยสำหรับตัวนี้นะครับ โดยเฉพาะแถวพวกแบบ ที่มันเป็นพวกเกาะกล้ามเนื้อโอ้โหทำออกมาได้สวย คือตัวนี้เนี่ยนะครับแวบแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้ ผมก็แบบเฉยๆนะผมก็ ก็อุลตร้าแมนยุคใหม่ไงอุลตร้าแมน New Gen ซึ่งผมก็แทบไม่ได้ดูด้วยซ้ำผมดูน้อยมากนะผมเสพน้อยมากสำหรับอุลตร้าแมนยุคใหม่ๆนะครับ จะดูเพียงแค่แบบที่มันเป็นแบบรวมอะพวก The Movie อะไรเงี้ยผมถึงจะดูทีหนึ่งนะครับ แต่เจ้าเซตเนี่ยผมก็ดูบ้างไปบางตอนนะเพราะรู้สึกว่าจะมีพวกรุ่นพี่ใช่ไหมมาช่วยอะไรเงี้ยผมถึงจะดูนะครับถ้าเป็นแค่ของเขาอย่างเดียวผมไม่ค่อยดูเท่าไหร่ ผมรู้สึกผมเฉยๆนะครับ แต่ผมมาสะดุดกับร่างนี้ผมมองว่าโห มันเท่แล้วก็กำยำแล้วก็เป็นการดีไซน์ที่สวยถูกใจ ผมชอบอุลตร้าแมนที่มันเป็นหัวแบบนี้เพื่อนๆไอ้ที่มันจะมีหัว ผมจะพูดยังไงดีวะเนี่ยไอ้ที่มันเป็นงอนๆคล้ายๆกับA หรือ เซเว่นอ่ะผมชอบหัวที่เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันมีความเป็นโชวะตรงนี้ว่ามันมีตัวแดงเกือบทั้งตัวเลยไงใช่ไหมครับแหมแล้วยังอุตส่าห์มีแบบไอ้ตรงจุดๆแบบ ไอ้โซฟี่ด้วยนะสมมติแบบตัวนี้ดีไซน์มาเท่ชอบแล้วก็ล่ำบึกด้วยนะครับ แล้วที่พีคสุดก็คือแหมมันมาโผล่ในผมจำไม่แน่ใจว่ามันอยู่ใน EP ที่ 19 หรือเปล่านะครับของอุลตร้าแมนเซตที่มีเจ้า อุลตร้าแมนเอสมาช่วยนะครับตอนสัปปะรดบาลาบ้านะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นตอนนั้นหรือเปล่าผมดูบ่อยมากนะตอนนั้นนะ ผมดูแล้วสนุกอะชอบนะครับผมที่มีรุ่นพี่มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าโอ้โหตัวนี้ถูกใจเลยนะครับแล้วยิ่งมาเจอไอ้ตัวนี้นะครับในของเล่นแบบนี้ขนาดแบบนี้และราคาน่ารักแบบนี้จะรออะไรเล่าจัดสิครับเพื่อนๆนะครับผม ก็แนะนำหนึ่งตัวนะครับเผื่อใครสนใจนะครับก็เอามาป้ายยากันแล้วนะครับ detail ต่างๆนี่สวยงามมากๆนะเพื่อนๆนะ เท่ไปเลยตัวนี้มัน แล้วก็ไองานรุ่นนี้เนี่ยเพื่อนๆมันเอามาจัดท่า action นะครับตั้งท่าอะไรได้หลากหลายมากๆนะครับโอ้มันดีนะ ผมรู้สึกว่าผม happy ผมก็มันกับการจัดท่าถ่ายภาพมากๆเลยนะครับสนุกดี นะครับผมจากที่ไม่ได้งานจุดขยับมา สักพักละ ไอ้ที่ขยับจริงๆอะนะครับผมอันนี้คือมันขยับแบบเมามันไงขยับแบบ มันจัดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นสเกลที่ชอบด้วย นะครับผมสเกลเล็กๆ detail ดีๆนะครับลงสีสวยๆอย่างเงี้ยถูกใจนะครับก็ตัวนี้ก็เหมือนกับตัวอื่นนะครับเพื่อนๆคือด้านหลังไม่ลงสีมาให้นะครับผมลงมาเพียงแค่ด้านหน้าแล้วก็ พวกอาวุธก็ลงมาแค่ด้านหน้าเหมือนกันนะครับอีด้านก็ไม่ลงมา <laughs> นะครับผมแต่ว่าตัวนี้ตาใสนะตาใสแล้วก็ส่วนที่เป็น Color Timer ก็ใสด้วยนะครับซึ่งดีจังเลยก็สำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะโอ้โหถูกใจมากๆนะครับกับเจ้าเซตนะครับผมหรือว่าอุลตร้าแมน Z ใช่ไหม จริงๆไอ้ร่างนี้มันมีความใกล้เคียงกับไอ้นั้นเหมือนกันนะไอ้อะไรนะเลดแมนอะไรนะใช่ไหม <laughs> นะครับผมมอง มันคล้ายๆกับไอ้เจ้าเลดแมนกันนะที่มันเป็นฮีโร่แบบ ซาดิสซาดิสนิดนึงนะครับ <laughs> นะครับ ก็สำหรับ2ตัวนี้นะครับผมก็เอามาป้ายยาเพื่อนๆเผื่อใครนะครับสนใจนะครับแล้วก็กำลังลังเลใจอยู่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูไว้ก่อนที่จะซื้อนะครับแต่ถ้าถามผมก็เชียร์นะครับก็อยากให้เก็บกันเพราะว่ามันสนุกดีเพื่อนๆแล้วก็มันสวย นะครับคืออย่างที่บอกแล้วครับว่าแว็บแรกเนี่ยมันจะรู้สึกแปลกๆถ้าเราไปเห็นในชุดแรกๆนะแต่พอมาเจอชุดนี้ผมมองว่าผมเทใจให้เลยนะครับแล้วก็หลังจากนี้ผมก็คงจะ pre ไปเรื่อยๆนะสำหรับชุดใหม่ๆนะครับเพราะว่าอันล่าสุดเนี่ยผมก็ pre ยกเซตเลยนะครับสำหรับเซตที่มีตัวอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วที่มันเป็นอุลตร้าแมนคนใหม่ที่เป็นญาติกับเลโอนะครับนั่นแหละเซตนั้นอ่ะโอ้โหเซตนั้นสวยกับทุกตัวนะครับสวยกับทุกตัวแล้วก็เป็น body ใหม่ด้วยนะครับก็เลยแบบโอ้โหโดนเลยและยิ่งมาเห็น2ตัวนี้ก็ยิ่งย้ำให้ผมรู้ว่าผมคิดถูกที่ pre ไปนะครับผมโอเคนะครับก็เอามาป้ายยาเพื่อนๆเผื่อใครสนใจนะครับเพื่อนๆลองติดต่อพี่เขาไปได้เลยนะครับว่าพี่เขายังมีอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็ราคามันดีนะครับสำหรับพี่เขาขายราคาดีมากๆนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับครูมนก็จะมีของมาอวดเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมารอดูว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆกันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าจ้าสำหรับวันนี้ครูมวลไปนะจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย